ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะแพนกล้องไปข้างหน้ารถติดมากค่ะ มาหยัง มื้อนี้มาอยู่ขอนแก่นพุ่นล่ะค่ะอยู่ที่ขอนแก่นค่ะน้องใจบุญกับมันค่ะ
มาตามตัวเลขฝากกันนั่นละ
มาตามตัวเลขน้ำเสี้ยนเนาะ
ครับผม
ค่ะ เข้ามาแล้วเนาะโอ้ยสัญญาณดีมาเนาะค่ะ แม่ เลิกงานกันแล้วเนาะมึงส่งเนาะวันนี้วันเปิดเทอมด้วยเนาะค่ะ
มันนี่เปิดเทอม
รถติดขนาดค่ะอยู่ขอนแก่น มื้อนี้มาไกลแน่จังหน่อยก็จะได้กลับค่ะ มาตามตัวเลขตามแนวทาง เพิ่นบอกว่าเซียนขอนแก่นให้เลขถูกมาก ให้เม็ดเดียวเม็ดเดียววันนี้ค่ะท่านผู้ชม บ่ว่าจะเป็นเลขจับคู่หรือว่าเลขวิ่งตัวเดียวนะคะเพิ่นบอกว่ามา หวยเพิ่นเล่นนี่แต่ละงวดนี่บ่แม่นน้อยล้านนี่ค่ะท่านผู้ชมมีแต่10 ล้าน บางงวดเล่นเท่า50 ล้านพุ่นน่ะ มันสิแม่นจริงบ่นะคะเราต้องรอไปฟังนำกันเนาะ
50 ล้านกีบสิคืออยู่
<laughs> กวนนี้เพิ่นว่าฟันมาแล้วดิได้ยินข่าวๆว่า
ฟันกะยาอย่าว่า50 ล้านต่อ50 ล้านกีบแต่สิเสียอยู่
เพิ่นว่าฟัน50 ล้านบาทว่าซั่นป๊าดเด็กตัวเดียวน่ะปฏิโท เพิ่นมีทุนคือว่าล่ะติ
โอ้ย ผู้ใดสิไปกล้าลงทุนคักกว่านั้นเนาะ
เนาะหนูก็ว่าอยู่ แต่มื้อเดี๋ยวนี้ยังขนคิงลุกอยู่
ตามหลักความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปบ่ได้ดอก
โอ้โหเร็วมากค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้เราจะมาเรียง เสี่ยใหญ่จับคู่นะคะท่านผู้ชมเด็ดกว่าเสี่ยใหญ่ก็มีค่ะ
อ้าว
เซียนใต้นะคะเซียนใต้
มันเป็นหยังคือติดแต่รถนี่มันเป็นน้ำไฟแดงอีหลีบ่เหรอ
<laughs> เซียนใต้100 ล้านตามที่ใจบุญสัมภาษณ์เมื่อกี้ที่แม่ๆขอกันเขามาหลายเนาะค่ะเพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นสิฟันตัวเดียวค่ะบนตัวเดียวล่างตัวเดียวค่ะ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครค่ะ
วันหนึ่งคือว่าให้19ตัวเดียว
เอออีหลีงวด
ให้ 19หรือ91
ให้19ค่ะ
ให้ 19ตัวเดียว
โท ค่ะโทรมาหาใจบุญบอกว่าจังซี่ใจบุญถ้าหนูจะเอาให้หนูเอา6หลักร้อยหรือว่า0หลักร้อยใส่นะถ้าหนูจะซื้อ19หรือ91นะ
อืมอืม
เอ้าปกติมันออก019ว่ามันบอกหนูก็เลยว่า0ไม่มาค่ะเอา6ใส่หนูไปเถียงเซียนเพิ่นค่ะ
อืม อืม
<laughs> 6กับมาอยู่แต่ว่ามาลางค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าเลขพี่เซียนแดนใต้เมื่อกี้ให้เข้าทั้งบนทั้งล่างจับคู่ให้เข้าเพิ่นฟันไปที่9บนมาเม็ด9มาบนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็6มาล่างล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะท่านผู้ชมกับปรากฏเข่า19เนาะเข่า19ตรงๆแล้วก็65ตรงๆงวดนี้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม มาแล้วนะคะ โอ้โหมาไวค่ะน้องเจบุญนั่งเต็มหน้ากล้องเลยค่ะ รถติดหลายค่ะท่านผู้ชม บุญพารวยเป็นผู้ขับรถค่ะ เมื่อนี้ก็จะเจอกันทั้งรถเนาะ เพราะว่าจะเป็นคลิปพี่ไต่เนาะค่ะ ที่แรกว่าจะไปบอกอยู่บ้านค่ะท่านผู้ชมย่าน
ครับ
มันคำย่านแม่บ่ทันจังสิมื้ออื่นก็ยังสิมาสรุปเช้าวันหวยออกว่าจะเป็นของอาจารย์วัดป่าค่ะ ของอาจารย์วัดป่า เพิ่นฝันดีได้งวดนี้อาจารย์วัดป่าก็ได้
ฝันดีถึงดีมากว่าซั่น
ค่ะ ดีแล้วมากกว่าหวยออกหนึ่งวันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีแอร์ทั้งสองสวัสดีทุกท่านค่ะ
ฮะ มันเสียงหยังบ่เป็นตะวัตถุไวไฟระเบิดบ่ คือดังจวดโลดตรงนึง
เสียงรถน้ำมัน
รถน้ำมันปล่อยเบรกลงตกุใจเบิด
น้องใจบ ญ สวัสดีครับแม่ FC หน่อย น้องใจบุญครับ
ขี่รถ
เพิ่นขี่รถอยู่ค่ะท่านผู้ชมมันมาสนใจน้ำผู้ใด
บอกเลขนี่นี่ บอกเลขบอกเลขเล่าถึงนี่วัน
บอกเลข เอามือนั่นค่ะเลขเล่าแม่ถามว่าน้องใจบุญบอกเลขแม่แน่เลขอะไร
วันนี้ก่อน
ก็ช่วย
125 ว่าซั่น เลขออก521แม่เลขเล่า เพิ่นสินับเลขเพิ่นคือใดผู้เพิ่นว่า125ค่ะท่านผู้ชม
ฮะ
ก็ช่วย
น้องไม่ช่วยเดินทางปลอดภัยด้วยจ้าแอด
ดอกไม้สวย ใส่ดอกไม้สวย
ค่ะขอบคุณพี่ดวงกมลนะคะ
โหนี่บ่ดอกไม้สวยบ่ลูก
เข้ามาแล้วนะคะเข้ามาแล้วซอยกันกดแชร์นะคะ FC คอมเมนต์ขึ้นมาหลายว่า ช่องของใจบุญหรือว่าบุญพารวยค่ะบ่ค่อยจะเห็นลงคลิปสักเท่าใดที่จริงลงคลิปทุกวันวันละ3 ถึง 4คลิปค่ะท่านผู้ชมแม่นว่าบ่ลงเด้
ลงเจินล่า
ค่ะลง แม่ว่าเอาลงจังไดแม่คือบ่เห็นของใจบุญกับบ่เห็นของบุญพารวยกับบ่เห็นพากันเฮ็ดอีหยังอยู่คือบ่พากันเฮ็ดคลิปแม่ติดตามพ่อเรื่องของอาจารย์วัดป่าก็บ่เห็นว่าซั่น อาจารย์วัดป่าหนูลงตามหมู่บ้านนี่นะคะท่านผู้ชม
แล้วเกิดความวิเวกวังเวงเหมือนกับเราเดิน
เสียงอะไรเอ่ย เอาค่ะ เอามาบอกเรียงเสี่ยใหญ่กันเนาะค่ะเสี่ยใหญ่ฟันมาแล้วนะคะในกลุ่มเพิ่นก็ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมตอนนี้จับคู่ให้นะคะตอนนั้นเสี่ยใหญ่เพิ่นมือนี้เพิ่นฟันเนาะค่ะมันฟันหนึ่งบนเนาะล่าง9มา1,000,000%ค่ะแต่เพิ่นจับคู่ให้เนาะ จับคู่เสี่ยใหญ่ให้โค้งสุดท้าย
เสียใหญ่ให้จะได้มาเนี่ย จับคู่บ่เสี่ยใหญ่จับคู่บ่
เสี่ยใหญ่จับคู่ให้ด้วยค่ะวันนี้ เฮ็ดจังไหนเนาะเอาไปทางกองหลังนั่นเองเนาะ เอาเตรียมปากกาค่ะท่านผู้ชม
ว่า คันว่าเพิ่นเลขเสี่ยใหญ่นี่โตเด็ดๆน่ะเพิ่นปล่อยจะในกลุ่มนี่โตเด็ดโตฟันเพิ่นน่ะโตคักๆเพิ่นน่ะเพิ่นปล่อยในกลุ่ม
แม่นเป็นฟันมิดเดียวเลยเด้
เพิ่นฟันเม็ดเดียวในกลุ่ม
แต่อันนี้เพิ่นกับวงกลมอยู่แต่ว่าเพิ่นให้มา
งวดบางนึงก็ถืออยู่นี่แต่ว่าเลขปล่อยในกลุ่มถือ
ค่ะ
ไอ้เลขปล่อยที่แรกในกลุ่มน่ะถือแล้ว
มันบ่เด้งเลยแอดก็กดติดตามอยู่แต่ว่ามันเป็นหยังมันคือบ่เด้ง
VIP
น้องใจบุญเนี่ยมีหอยเล่าบ่มีค่ะไปติดตามไปเบิ่งทางเพจของใจบุญค่ะเลขเล่าหนูจะบ่เอา มาใส่กันกับทางช่อง YouTube เนาะค่ะเดี๋ยวจะเทในซับสนแต่ว่า ถ้าอยากได้จะมีนอยลาวให้อยู่ที่ทางเพจของใจบุญพาโชคนะคะทางบุญพารวยเพิ่นเดี๋ยวนี้เพจเพิ่นเป็นหยังบุค่ะ ลงไปถือปิดกันค่ะท่านผู้ชมก็เลยสิมีแต่ ทางเพจของใจบุญพาโชคค่ะ คนแต่ว่าเมื่อกี้นี่กระปังค่ะท่านผู้ชมเลขเล่ากระปังอยู่เนาะ บ่ว่าสิเป็นจับคู่ของสีมีหลายๆของอาจารย์บุญพารวยนำจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเอาเตรียมปากกาเตรียมสมุดค่ะท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายเสี่ยใหญ่10 ล้านมาแล้วเตรียมแคปหน้าจอนะคะ
จัดไปฉุดมือลูกจูงมือหลานประสานมือแฟน
โอ้ยอันนี้เอารถนิ่งแล้วค่ะท่านผู้ชมติดไฟแดงเอา โอเคอยู่เนาะ แคปหน้าจอค่ะ สวัสดี300 400คนดูแต่ละช่องไวมากขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะโค้งสุดท้ายเสี่ยใหญ่10 ล้านฟันบน9เม็ดฟันบน1เม็ดเดียว ล่าง9เม็ดเดียวมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะมีผู้ใดมักสายวิ่งสายเหนื่อยเอาไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ บนให้จับคู่ให้91กับ21ค่ะท่านผู้ชมมันบอกว่าเลขไม่น่าจะมาบ่มีผู้ใดคาดคิดว่าเลขตัวนี้จะออกนะคะเลขออกยากคนวางสีโอ้ยยังไงของแม่ดู เดี๋ยวให้ FC ก่อนครับ จับ21ค่ะล่างให้ที่69กับ59ค่ะ จับคู่ให้ที่ สวัสดีแอดทั้งสองค่ะสวัสดีค่ะจับคู่ให้ที่ ลูกกระกวนกันท่านผู้ชมมื้อนี้ก็จะไปแบบไวๆแน่จักน้อยเนาะค่ะเดี๋ยวอีก3 นาทีนะขออีก3 นาทีค่ะน้องเจบูน จับคู่ให้ที่91นะคะล่างให้69ค่ะคุณบอกว่าสุดหักปากกาเซียนค่ะงวดนี้ มันหมายความว่าจังไดบุญพารวยชุดหักปากกาเซียนเลขพิเศษ
ส่วนหักปากกาเซียน
ค่ะ
คันเซียนอยู่ไสเฮาก็นำไปหักปากกาก็แล้วนั่นตั่วเนาะ
<laughs> เป็น
คันผู้ใดเป็นเซียนเฮาไปหักปากกาเพิ่นโลดจังซี่นะ
บอก <laughs> แต่ว่าเลขไม่น่า เพิ่นบอกว่าเลขมันจะออกบ่งามงวดนี้เพิ่นก็เลยคำนวณในแบบนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
สุดหักปากกาเซียนอ๋อรู้จักแล้ว
อ๋อ เดี๋ยว นี่กันเนาะ
ต้องการให้เซียนใส่ดินสอว่าอยากให้ใส่ปากกาก็เลยหักปากกา
แอปทั้งสองค่ะหนูขอเลขเสียไต่100 ล้านในบ่มีค่ะมื้อนี้มีให้ค่ะถ้าบ่คำมากมากเดี๋ยวเจ๊บุญก็จะไปจอดถ้าบ่คำอีหลีจะไปเว้าอยู่บ้านเนาะค่ะถ้าแบบค่ำก็จะไปจอดเว้ารถ ไปจอดรถเว้าอยู่ข้างทางให้ค่ะมื้อนี้ให้
ระยะทางห่างเกือบ200 โลที่จากบ้านมัน
จากบ้านมาขอนแก่นเกือบ200 โลค่ะมันมาเฮาออกมาตั้งแต่เที่ยงเนาะ มาโทรหาคุณแม่ก็เพิ่งโทรติดเพิ่งได้รับกันนี่ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็สิลงไป คุยกันเนาะค่ะ
แล้วก็อีก
แอดลงคลิปบ่จ้าเขาจะลงเป็นคลิปเราจะไลฟ์สด
ลง
ลงเป็นคลิปค่ะ
บางที่ ต้องเกมไลฟ์สด
ค่ะ
บางที่ก็ที่นั่นนะบางที่ก็ที่
2 ทุ่มเนาะ2 ทุ่มน่าจะทันอยู่เนาะ
มื้อนี้ล่ะสิสรุปให้เบิดละของไผก็ได้
ค่ะ วันนี้จะสรุปให้ทุกสำนักทุกค่ายค่ะแล้วเราความฝันของใจบุญ กะฝันดีค่ะท่านผู้ชมฝันว่าปิ่งแล้วค่ะปริงเกาะตัวแล้วก็ฝันว่าได้ไปจ้างหมอลำค่ะท่านผู้ชม โอเค
มื้อนี้สิ เฮาสิบ่สรุปตั้งแต่สำนักวัดเสาหลินเท่านั้นเดี๋ยวนี้
นี่ค่ะทักทาย FC นะคะอยากเห็นคนรอได้ว่าสัน
คนลาโอ้ย
ฤาษีแล้วค่ะ
เลือสีเราตอน
เห็นแต่ข้างหลังว่าจะไม่ชัดเลยว่าสั่น
สัญญาณบ่ดีครับผม
ค่ะตอนนี้ก็แชร์ไวไฟกันนะคะ
โอ้ยเขียวสีดนๆก็ดีเนี่ยถอนหน้าได้ไปได้ติดไฟแดงซ่อนอยู่นี่สามเที่ยอะไรนี่เนี่ย
เอาค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เวลาก็หมดเวลาแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว
เอาเลขโจ้ให้เพิ่นแล้ววะ
โชว์แล้วค่ะโชว์แล้วนะคะ
โชว์เลขให้เพิ่นนำเด้อ
อันน้องปวดโอ้นั่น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 เพิ่งติดไปตามนาเขาค่ะท่านผู้ชม มือนี้จุกแล้วหกค่ะขอโทษกับขอโทษขออภัย FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะมื้อนี้บ่มีคนเอาน้องให้ก็เลยเดี๋ยวน้องมานำค่ะ โอ้ขออีกรอบนึงเนาะอ่ะ โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวจัดตามเดี๋ยวจัดให้ค่ะท่านผู้ชม
โซ่เพิ่น รอบ รอบมันไว้
นี่ค่ะแคปหน้าจอค่ะโค้งสุดท้ายเสี่ยใหญ่10 ล้านนะคะ นี่รถมันแล่นค่ะแม่มันก็จะเป็นไวๆแน่จักหน่อยนะคะมันก็บ่คือที่เฮานั่งเว้าอยู่บ้านหนูกลัวที่จะบ่ทันที่จะมาบอกให้ฟังเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยเดินทางเด้อค่ะแอดทั้งสองขอบคุณมากๆนะคะเอาแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวค่ะแคปบ่ทันเดี๋ยวบอกให้ฟังนะคะบนเสี่ยใหญ่ให้ฟันไปที่1นะคะเลขวิ่ง เลขล่างนะคะวิ่งไปที่9นะคะจับคู่ให้บน91 21จับคู่ล่าง69 59เน้นไปที่91กับ69ค่ะท่านผู้ชมสุดหักประกาศเสี้ยนเอาไปเลยค่ะท่านผู้ชมเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ อันเดอร์ไม่ชัดค่ะจับคู่ให้91 21นะคะล่าง69 59เน้นที่91 69ค่ะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะไปนั่งเว้าดีๆนะคะตอนนี้ในรถนะคะขอตรวจขอไปหลายๆเด้อแม่ๆเด้อคลิปนี้เอาซ้ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ